หาอะไรอยู่เพื่อน
หายาอยู่เพื่อน นี่ว่าจะกินยาเรา เป็นคนขี้ลืมเลย หายามากินนี่ไปคลินิกแล้วเขาให้ยามากิน นี่กินยา หลังอาหารเที่ยง
นี่มันที่ไหนนะนี่มันสี่โมงแล้วเพื่อน
เอ้านี่นาฬิกาไม่ตรงเหรอหรือว่าเราลืมเอง เออ
เฮ้ยเพื่อนนี่ว่าช่วงนี้แอมดูแปลกๆไป
อ้าวตั้งแต่แฟนมันทิ้งไปมันก็แปลกๆไปนะเพื่อน
นี่ว่ามันขี้หลงขี้ลืมต้องพาไปหาหมอหน่อยแล้วเพื่อน
ไปก็ได้เพื่อนเพื่อหมอจะช่วยเราเราได้บ้าง
ไปเพื่อน
เฮ้ยแอมจะไปไหน
เออ กลับบ้านไง
มึงยังไม่ได้เอาของไปเลย
ไหนวะเออว่ะ มึงขี้ลืมเหรอวะ เออขอบใจมาก
โอเคเพื่อน
ชีส
ที่มันแปลกๆว่ะเพื่อนตั้งแต่แฟนมันทิ้งไปมันก็ เลอะเลือนไปใหญ่เลยนะสมองสมองมันเนี่ยเพื่อน
เราว่านี่ เราว่านี่ต้องพามันไปหาหมอแล้ว
ไปเพื่อน
ไปกัน
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ณัฐพลครับผมที่จองคิวไว้เมื่อวาน
อ๋อที่จองคิวไว้เมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงนี้ขี้หลงขี้ลืมครับผม
เป็นอาการนี้เป็นมานานยังคะ
อืมเพิ่งเป็นครับ
ตั้งแต่เลิกกับแฟนไปก็เป็นมาได้สักพักแล้วครับ
ใช่ครับ
เรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ลืมครับ
อืม อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ทานยามาตรงเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมครับช่วงนี้ครับ
แต่ก่อนตอนอยู่กับแฟนก็มีแฟนคอยเตือนครับตั้งแต่เลิกกับแฟนไปก็ไม่มีใครคอยเตือนแล้วครับผม
อืม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่อันเดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวให้นาฬิกาเอาไว้ใส่ ไว้เตือนเวลาจะทานยา นะคะเป็นของคลินิกเรานะคะนาฬิกา
ใช่ ใช่ครับ
มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับผม
เรือนนี้
แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
คุณณัฐพลเป็นลูกค้าของคลินิกเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะนาฬิกาเรือนนี้จะให้เอาไปทดลองใช้ก่อนนะคะ
แล้ววิธีการใช้ใช้ไงบ้างครับผม
เอ่อนาฬิกาเรือนนี้นะคะเป็นตอนแรกเป็นเอาไว้สำหรับผู้ป่วยสูงอายุไว้เวลาแบบว่าออกไปไหนหรือว่าเอาไปทาน เวลาทานยาไม่ตรงเวลาค่ะแต่คุณสำหรับคุณณัฐพลก็ใช้สามารถใช้ได้ค่ะ
ครับ
จะเอาไว้เตือนเวลาทานยาหรือว่า เอาไว้ดูเวลาก็ได้นะคะ แล้วก็
อ๋อมันจะแจ้งเตือนผ่านแอปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะมีแอปของมันเอง แอปโทรศัพท์ก็ของคุณณัฐพลนะคะ
โอเคครับอ๋อเหมือนลิงก์ใส่โทรศัพท์ได้เลยไหมครับแล้วก็เด้งขึ้นหน้าจอเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถเป็นเชื่อมต่อกับโทรศัพท์คนอื่นได้เวลาแบบถ้าคุณไม่ทานยาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับดีเลยครับ
ก็ให้เพื่อนแจ้งมาได้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้ค่ะ
ครับผม
เอา
งั้นให้ผมไปเอาไปทดลองก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรายังไม่กดตรงนี้นะคะ มันจะเป็นนาฬิกาไม่ขึ้นหน้าจออะไร แต่ถ้ากดตรงนี้มันจะบอกเวลาเรา
ครับผม
ตรงนี้บอกว่าเวลาของประเทศที่เราจะตั้งไว้ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้เตือนเวลาทานยาจะทานกี่โมงอะไรเงี้ย เราสามารถตั้งในแอปโทรศัพท์เราได้เลย
โอเคครับ
เวลาถึงเวลาปุ๊บไอ้นาฬิกามันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเองเลยค่ะ
ครับผม
แล้วคุณก็กดหยุดตรงนี้เหมือนเดิม
ครับผม
โอเคค่ะ
อ๋อครับเข้าใจแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับหมอ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไปเว้ยทีนี้มันก็มีนาฬิกาจะได้ไม่ขี้หลงขี้ลืมแล้วเว้ยเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อนเออสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยนาฬิกาอะไรวะเพื่อนทำไมสวยจังเลย
นี่นาฬิกา SERENA Watch ใช้กับทุกช่วงวัยอย่าลืมใส่ใจกับคนที่คุณรักนะครับขอบคุณครับผม
Eddie, come inside, man. It's pouring out. You're gonna catch pneumonia. Have you finally lost your mind? Is that what this is? You know, everybody associates their bad days with rainy days. I kinda like the rain.